ท่านผู้ชมครับกรณีที่ถูกหลอกไปทำงานที่กัมพูชานะฮะเรื่องนี้ค่ะอาจารย์ฉัตรประพลเมื่อสักครู่นี้คุยกับคุณเบิร์ตนะฮะคุณเบิร์ตบอกว่ายังมีอีกหลายกรณีมากๆเลยเราก็เลยตกลงกันแล้วค่ะเดี๋ยวจะมาออกรายการสักเดือนละสองครั้ง
ครับ อืม ครับ
นะฮะเพื่อที่จะนำเสนอว่ารูปแบบการหลอกลวง
อืม
คนไทยไปทำงานในต่างประเทศเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยเขามีวิธีการยังไงจะได้ติดตามจะได้ป้องกันตัวเราได้ด้วยนะคะ
ต้องดูจุดนี้ให้ดี เพราะเป็นจุดกำเนิดของมิจฉาชีพ
อืม
จุดเริ่มต้น ครับ
ใช่ค่ะแล้วก็คราวนี้เราจะมาช่วยเหลือกันต่อนะคะเป็นกรณีของทางผู้เสียหายหลายคนทีเดียวค่ะที่เขาบอกว่าเขาไปทำธุรกรรมกับทางธนาคารไม่ว่าจะเป็นการกู้ก็ตามแต่นะฮะการจำนองก็ตามแต่แล้วปรากฏว่ามีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของเงินที่ได้จากการกู้ก็ดีหรือเรื่องของคดีความตามมานะฮะเขามีการรวมกลุ่มกันนะฮะแล้วก็สรุปปัญหาที่เขาพบแล้วก็ขอมาสะท้อนปัญหาในรายการกับเรานะฮะเรามีในส่วนของตัวแทนผู้เสียหายค่ะคุณณัฐสรชัยธนาชัยจิตรวีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณปุ๊กครับ
ค่ะแล้วก็อีกท่านหนึ่งนะฮะที่ชวนมาช่วยกันนะฮะก็คือประธานมูลนิธิเพื่อการปฏิรูปสิทธิลูกหนี้นะฮะพี่อาจินจุ้งลกค่ะสวัสดีทั้ง
ครับครับ
สวัสดีค่
สองท่านค่ะสวัสดี
สวัสดีทั้งสองท่าน
ะ
ค่ะค่ะถามทางคุณณัฐสรชัยนะฮะว่าในส่วนของทางกลุ่มผู้เสียหายเราตอนนี้รวมตัวกันได้ประมาณสักกี่ท่านละคะ
ครับ
ก็ที่รวมตัวไปที่ธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับณวันนั้นประมาณ ยี่สิบ กว่าท่านแต่ใช้ที่ไปร้องเรียนที่ธนาคารแห่งประเทศไทย
ที่ไปร้องเรียน
แต่ว่าที่ร้องเรียนใน TikTok หรือสื่อโซเชียลต่างๆได้ยังมีอีกเยอะนะครับ ทั้งช่องทางโซเชียลหลายๆช่องทางที่ยังกำลังจะรวมตัวกันมาเพิ่มอีกนะครับ
อืม
ซึ่งเป็นการรวมตัวกันครั้งแรกที่ไปธนาคารแห่งประเทศไทยเมื่อวันที่ สิบห้า สิงหาที่ผ่านมานะครับ
แล้วประเด็นที่เราไปรวมตัวกันแล้วก็ไปร้องเรียนธนาคารแห่งประเทศไทยที่บอกว่าไปทำธุรกรรมให้เซ็นเอกสารโดยที่ยังไม่มีข้อมูลครบถ้วนในเอกสารนั้นใช่ไหมฮะ
ครับคืออย่างนี้ครับคุณปุ๊กก็ก็คือเริ่มต้นคือพนักงานก็จะทำสร้างให้เราลูกค้าเกิดความมั่นใจโดยการหลอกโดยการที่จะทำให้หลงเชื่อในหลายๆอย่างพอเริ่มการ
ค่ะ
ไว้ใจมั่นใจแล้วเอกสารต่างๆก็จะเริ่มตามมานะครับในเรื่องของการเอกสารให้เซ็นในกระดาษเปล่าแบบฟอร์มเปล่าหรือแม้แต่สัญญาเปล่านะครับและสุดท้ายก็เกิดการปลอมแปลงแล้วก็นำเอกสารเปล่าเอกสารปลอม
อืม
นำไปใช้นะครับในคดีความต่างๆซึ่งวันนี้ไม่ใช่ว่าเราโดนคนเดียวนะครับพอต่างคนต่างที่ เจอเหตุการณ์แบบนี้นะครับก็ต่างคนต่างก็ไปร้องแบงก์ชาติซึ่งมันก็ไม่มีน้ำหนักเพียงพอ
ยกตัวอย่างได้ไหมคะว่าแต่ละคนที่เจอเนี่ยเป็นกรณียังไงคะที่ได้คดีความตามมาขอทางคุณแม่ค่ะคุณแม่
อ่าคุณ คุณอิสรีคุณย่านะครับ
ค่ะ
ค่ะ คือเรา ดั้งเดิมเราทำด้านเกษตรตั้งแต่ปีสองแปด
อืม
ค่ะ แล้วไปขอกู้ กู้ธนาคารทหารไทยปีสาม
กู้ธนาคารแห่งหนึ่งอืม
สามกว่าค่ะ ค่ะ ก็อยู่กับทหารไทยมาสิบสามปี ได้วงเงินอยู่สิบสามล้าน
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นญาติ ญาติ ก็แนะนำให้เราว่าให้ย้ายแบงค์เพราะแบงค์กรุงศรีอะ
อืม
ดอกเบี้ยถูก แล้วเขาเพิ่มวงเงินให้
ฉะนั้นโดยสรุปก็คือภายหลังเป็นยังไงฮะ
ภายหลังมาเราก็ไปกู้ก็ออกจากทหารไทยมากรุงศรีเราเล่นสิบสี่ปีไม่มีปัญหา
อืม อ่ะ
ทั้งสองแบงค์แล้วเดี๋ยวนี้
แต่ท้ายสุด อ่ะคุณเพชรเล่าของคุณยายแทนนิดหนึ่งเดี๋ยวให้คุณเพชรช่วยเล่า
ท้ายสุดก็ ค่ะ
ครับก็สรุปของคุณย่านิดนึงคืออ่าตอนแรกเนี่ยคือในกลุ่มธุรกิจเรามีหลายธุรกิจนะครับอาชีพของคุณย่าคือเกษตรทำมาสี่สิบกว่าปีไม่เคยหยุดเลยปัจจุบันก็ยังทำอยู่นะครับก็มีวงเงินสำหรับ
สรุปคุณยายได้คดีอะไรมาคะ อืม
เกษตรกรอยู่นะครับเอาไว้ใช้สำหรับปล่อยช่วยเหลือเกษตรกรที่มีอาชีพเลี้ยงไก่ไข่อยู่บ้านกลางนครพนมนะครับก็
อืม
กว่าแปดสิบครัวเรือนแล้วก็มีไก่ไข่ในพื้นที่กว่าเกือบ
อืม
หลายแสนตัวนะครับซึ่งก็สร้าง
ค่ะ
สร้างอาชีพสร้างธุรกิจให้กับชุมชนนะครับให้เศรษฐกิจก็เติบโตขึ้นได้นะครับแต่เมื่อพอมีการย้ายจากธนาคารสีเหลืองมาธนาคารสีเขียวนะครับธนาคารสีเขียวเนี่ยก็เหมือนกับในแผ่นแผ่นชาร์ตนะครับคือมีการตัด
อือฮึ
ตัดแขนตัดขาตัดคอนะครับก็คือให้อาชีพเกษตรหายไปโดยที่เกิดการปลอมแผนธุรกิจขึ้นนะครับ
โอ้ขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ใช่ครับคือธุรกิจคุณย่าไม่มีในแผนธุรกิจซึ่งมันก็เหมือนเหมือนหัวใจหลักเหมือนแผนหลักในการที่จะต้องเดินถูกไหมครับในสำหรับแผนธุรกิจที่จะต้องเดินให้มันถูกต้องถูกทางสุดท้ายพอได้เอกสารได้เซ็นสัญญาแล้วก็ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกลายเป็นว่า ธุรกิจเกษตรคุณย่าไม่มีนะครับหายไป นะครับแล้วก็ทำให้การธนาคารก็มากล่าวหาว่าใช้ผิดวัตถุประสงค์แล้วสัญญาที่เรามีการเซ็นกู้ไปเนี่ยมีการปลอมให้เราเร่งรอบจ่ายเยอะจ่ายเร็วกว่าปกตินะครับ
อืม คือถ้าฟังอย่างที่ทางคุณณัฐสรชัยพูดอะนะฮะในกรณีนี้พี่อาจินด้วยประสบการณ์ที่เราช่วยเหลือลูกหนี้อะนะฮะที่เป็นลูกหนี้ธนาคารมาเยอะกรณีเช่นนี้อยากจะแนะนำกลุ่มผู้เสียหายเหล่านี้อย่างไรคะ
เอ่อ ยาก เคสนี้ยากแล้วก็ยากมาก
อืม
เนื่องจากว่านิติกรรมที่ทำต่อกันมาเนี่ยจนกระทั่งออกมาเป็นแผนธุรกิจที่พูดถึงเนี่ยใช้ระยะเวลาเป็นสิบสิบปี
อือฮึ
นะคะอาชญากรหรืออาชญากรรม คนที่คิดเนี่ยก็ล้ำลึกเหลือเกิน
อือฮึ
นะคะและคิดว่าถ้าเป็นธนาคารทั่วไปเขาคงไม่ได้คิดลึกขนาดนี้
อือฮึ
แล้วก็วางแผนได้ขนาดนี้เพราะนั้นมันน่าจะมีเบื้องหน้าเบื้องหลังที่ลึกกว่านี้
ค่ะ
ในสิ่งที่เราจะจะจะหาแบบพื้นๆหรือการแก้หนี้แบบระบบปกติ เพราะฉะนั้นมันเหมือน
อือฮึ
Inside Job
ค่ะ
ที่กำลังล่าอาชีพนี้ให้หมดไปจากเมืองไทยหรือเปล่า นะคะหรือใครที่เป็นต้นตอ
อืม
เราเราดูหนังเกาหลีมากไปหรือเปล่า <laughs> เพราะฉะนั้นเราก็จะอาจจะคิดลึกนิดนึงนะคะว่า มันมันคือกระบวนการอะไรกันแน่
อาจจะต้องลงในรายละเอียดตรวจสอบนะฮะแต่ว่าในแง่ของข้อกฎหมายอาจารย์
นะคะ ใช่
ครับ
ฉัตรประพลอยากแนะนำยังไงบ้างครับเพราะบางทีต้องยอมรับว่าประชาชนก็เกรงใจแล้วก็เชื่อใจเจ้าหน้าที่แบงก์เพราะบางคนออกไปเซ็นถึงในธนาคารคนเอาให้เซ็นก็ใส่ชุดเครื่องแบบ
อา ครับ
อืม
มันก็น่าจะถูกต้องนะทำนองนี้ค่ะ
ก็อันนี้เราก็ไปถึงธนาคารสาขาธนาคารอะนะครับ แล้วก็คงไม่ต้องบอกธนาคารอะไรครับ หลายสีเหลือเกิน ทีนี้ว่าต้องบอกว่ามันเป็นเรื่องของบุคคลในธนาคารแล้วกัน
อืม
นะครับ ทีนี้กระบวนการเราต้องเข้าใจว่าที่บอกว่าซับซ้อนเนี่ยก็เป็นเช่นนั้นจริงๆ เพราะว่ากระบวนการเวลาขอสินเชื่อเรื่องนี้นานด้วย มันเจือสมทั้งทั้งจริงหรือจะไม่จริงในตอนหลังใช่ไหมครับ ดังนั้นเนี่ยมีการขอสินเชื่อกันแล้วเวลาผู้ประกอบธุรกิจขอสินเชื่อเนี่ยบางทีมันต้องมีการวางแผนโปรเจกต์เพื่อจะให้คณะกรรมการพิจารณาสินเชื่อได้ใช่ไหมครับ ดังนั้นก็มีการหารือกัน ว่าจะไปทางไหนนะฮะส่วนจะตรงกับข้อเท็จจริงหรือไม่ตรงนะอีกเรื่องหนึ่งใช่ไหมดังนั้นเอกสารจะให้เขาเซ็นอะไรเนี่ยผมว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ มันก็ต้องเซ็นก่อนถึงจะไปพิจารณาไปพิมพ์ทีหลัง
อือหือ
นะครับ แต่ว่าเชื่อถือกันคำว่าเชื่อถือเชื่อถือผู้จัดการนี่แหละหรือเชื่อถือบุคคลที่คุยกันด้วยเนี่ยในการให้สินเชื่อเนี่ยมันสำคัญที่ตรงนั้นใช่ไหมครับ
ค่ะ
แล้วยังไงก็ได้ขอให้ฉันได้เงินมา แต่พอได้เงินมาหรือไม่ได้เงินผ่านระยะเวลามาเนี่ยไม่ได้ตรวจสอบ
อือหือ
ว่าเงินไปไหนใช่ไหมครับจนกระทั่งมาเร่งรัดหรือว่ามารู้อีกทีหนึ่งคือเป็นหนี้ธนาคารไอ้ตรงนี้แหละคือตัวปัญหา
ค่ะ
ดังนั้นมันก็ถ้าถามว่าบุคลากรผิดมันก็ไม่พ้นเรื่องธนาคารพนักงานยักยอกหรือว่าปลอมแปลงเอกสารนะครับ แต่การพิสูจน์ความผิดเนี่ยแหละแล้วตัวธนาคารเองจะให้ความสะดวก ในการที่จะช่วยเหลืออย่างจริงใจกับคนที่เดือดร้อนไหมนะครับรวมถึงธนาคารแห่งประเทศไทยด้วยนะครับเห็นว่าไปติดต่อธนาคารแห่งประเทศไทยมาครับ
อือหือ ค่ะ ค่ะฉะนั้นในกรณีนี้ถ้าหากว่าใครไปทำธุรกรรมกับธนาคารต่อให้ไว้ใจเชื่อใจกันขนาดไหนก็ต้องตรวจสอบให้ละเอียดก่อนลงนามถ้าหากว่าเอกสารข้อมูลยังกรอกไม่ครบไม่สมบูรณ์อย่าไปเซ็นชื่อเด็ดขาด นะฮะถึงจะอยากได้เงินกู้มากที่สุดในชีวิตก็ตามนะฮะอันนี้
ขอขยายความนิดนึง
ครับ
เชิญเชิญ
ครับพี่โกครับขอขยายความนิดนึงในส่วนของการการลงลายมือชื่อนะครับมันมีหลายแบบนะครับทั้งแบบปลอมก็
ค่ะ
อืม
มีนะครับมีอีกเคสหนึ่งที่อยู่ภาคเหนือโดนธนาคารสีเดียวกันแต่วันนี้ไม่
อ่า ครับ
อือฮึ
ได้มาด้วยนะครับก็โดนลักษณะเดียวกันก็คือโดนปลอมลายเซ็นนะครับโดยที่โดนเงินหายออกจากบัญชีประมาณห้าสิบกว่าล้านนะครับ
ครับอืม
อือฮึ
ซึ่งก็ได้รับความเสียหายเราก็เลยต่างคนต่างที่ไม่ได้คุยกันแต่มาเจอลักษณะพฤติกรรมพฤติการเหมือนกันธนาคารเดียวกันแล้วก็โดน
ก็เลยรวมกลุ่มกัน แล้วต้องเรียน
โดนโดนช่วงเวลาเดียวกันด้วยก็เลยทำให้เรารวมกลุ่มกันแล้วก็มาคุยกันว่าพฤติการพฤติกรรมหรือการกระทำ
ค่ะ
อ่าครับ
ต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็น เหมือนกันเลยโดนเหมือนกันลักษณะปลอมประวิงเวลาใช้เอกสารปลอมแล้วก็บังคับ
ครับ
อืม
ให้กับผู้เสียหายครับ
เสริมเสริมนิดนึง คือถ้ากรณีเป็นคนคนเดียวผู้เสียหายคนเดียวแล้วเขาร้องเรียนมาแบบนี้น้ำหนักน่าเชื่อถือก็ เบาหน่อยใช่ไหมครับแต่นี่พอรวมกลุ่มกันได้เนี่ยเกิดจากธนาคารนี้สาขานี้ ในปีเดียวกันหรือคล้ายๆกันกับบุคลากรคนนี้ที่ทำงานอยู่ธนาคารมีผู้เสียหายหลายๆไอ้นี้ผมว่าผู้มีอำนาจเกี่ยวข้องต้อง
ช่วงเวลาเดียวกัน
หันมาดูได้แล้วนะคะ
โอ้
เรื่องนี้นะคะกลุ่มผู้เสียหายได้รวมตัวกันนะคะไปติดต่อกับทางอาจารย์นะคะของทางสภาทนายความในพระบรมราชูปถัมภ์ด้วยนะคะขอขออนุญาตนิดหนึ่งก็คือท่านอาจารย์
ครับ
ครับวรกรเลย
อาจารย์วรากรวันนี้รับเรื่องก่อนใช่ไหมฮะอาจารย์คะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวคงต้องมีการพูดคุยในรายละเอียดลึกๆอีกทีหนึ่งนะคะของสภาทนายความว่าจะช่วยเหลือได้ยังไงนะคะฉะนั้นเดี๋ยวในกรณีนี้นะคะทางรายการอาจจะขอติดตามความคืบหน้ากับอาจารย์วรากรอีกครั้งหนึ่งดีไหมฮะอาจารย์คะ
ด้วยความยินดีครับ
นะคะเพราะว่าเราคุยเปิดประเด็นไว้ก่อนเผื่อใครมีลักษณะทำนองนี้ก็อาจจะเข้าไปรวมกลุ่มกันกับทางคุณ
อาจารย์สรชัด
ทางคุณณัฐสรชัยได้นะฮะวันนี้ขอบคุณทางคุณณัฐสรชัยแล้วก็พี่ๆคุณยายทุกท่านเลยที่มารวมตัวกันเปิดประเด็นตรงนี้นะฮะขอบพระคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะยังคงช่วยเหลือกันต่อไปนะฮะท่านผู้ชมคะอาจารย์ฉัตรประพลค่ะก็เป็นความคืบหน้านะฮะในกรณีคุณลุงท่านหนึ่งเคยมาร้องในรายการของเราอะนะฮะบอกว่าอยากจะขอความช่วยเหลือตอนนี้เครียดมากเมื่อเดือนธันวาคมปีที่แล้วค่ะได้กดเงินจากบัตรเครดิตธนาคารแห่งหนึ่งให้เพื่อนยืมนะฮะแล้วก็โอ้โหยอดวงเงินรวมกันเนี่ยประมาณหนึ่งล้านบาทแต่ว่าทำเอกสารการยืมแค่ห้าแสนนะฮะบอกทำไมทำห้าแสนล่ะก็คือหลังจากห้าแสนไปแล้วเขาก็ยังยืมต่อไงฮะแล้วก็ให้ยืมด้วยก็เลยทำให้ยอดถึงประมาณล้านหนึ่งได้นะฮะภายหลังเพื่อนคนนั้นเสียชีวิตไปแล้วนะฮะคุณลุงต้องเป็นคนรับผิดชอบหนี้บัตรเครดิตเองนะธนาคารบอกให้จ่ายเดือนละ
ครับ
สองหมื่น ลุงบอกลุงจ่ายไหวแค่เดือนละ สี่พัน เอายังไงล่ะชีวิตนะฮะคุณลุงก็เหมือนกับอีกหลายคนที่เจอสถานการณ์เช่นนี้เราจะช่วยกันนะฮะคุณลุงคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
ครับ
คุณลุงตอนนี้คุณลุงจ่ายเขาไปหรือยังของเดือนนี้
ยังครับ เพราะว่าผมเคย ตอนที่เป็นของอีกแบงก์หนึ่งเนี่ยเขา ผมชำระไปมันกลายเป็นเขาเอาไปรวมเป็นดอกเบี้ยหมด
กลายเป็นรวมเป็นดอกเบี้ยหมดเพราะมันมีการรวมกันของธนาคารสองแห่งอะฮะ
ครับแล้วก็คิด ใช่ครับ
อืม
อืม
จริงๆแล้วของเก่าเนี่ย ผมเวลาผมชำระนี่มันก็เกมไป แต่นี่ปรากฏว่า วันนั้นผมไปติดต่อที่แบงก์ ของ ยู โอ บี แล้วเขาก็ บอกให้ผมชำระเท่านี้ พอชำระไปมันก็กลายเป็นดอกเบี้ยไปหมด
กรณีเช่นนี้พี่อาจินพอช่วยได้ไหมฮะเขารวมธนาคารกันพอดีอะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็มันก็เหมือนกับการขายหนี้
ค่ะเออใช่ใช่
ค่ะ ย้ายธนาคาร เพราะนั้นก็เคสนี้น่าจะมีการเจรจาไกล่เกลี่ย นะคะ
อือฮึ
แล้วก็ขอชำระหนี้ ก่อนมาออกรายการก็เรียนถามว่าคุณลุงพอจะมีกระตังที่จะไปเจรจาแบบเป็นก้อน
ค่ะ
เขาเรียกว่า haircut หนี้
อืม
นะคะ กันได้หรือไม่ คุณลุงก็บอกว่าพอจะหาได้
ถ้าไม่เยอะ
สักสักเท่าไหร่ <laughs> ก็จะได้เจรจา
ก็ได้สักแสนกว่าบาทนะครับ
ค่ะ
ก็
ตัว
คงแสนนิดหน่อยฮะแต่คงไม่ได้มาก เพราะว่าผมเอง ก็ไม่เคยเกิดมาไม่เคยยืมเงินใครเหมือนกัน
ค่ะ
อืมมีแต่ให้เขายืมยืมแล้วก็กลายเป็นปัญหาเป็นแพะรับบาปเลยใช่ไหมคุณลุงคะ
ก็ต้องเอาพี่น้อง ใช่ครับ
ค่ะพี่อาจินจะพอช่วยรับเรื่องนี้ประสานให้คุณลุงหน่อยได้ไหมคะ
ค่ะ ได้ค่ะ ได้ค่ะ จะรับไปเจรจา กับเจ้าหนี้ให้นะคะ
อืมค่ะแล้วกรณีอย่างนี้พี่อาจินอยากจะแนะนำอย่างไรไหมฮะคนที่ใช้บัตรเครดิตไม่ว่าจะเอาไปให้เพื่อนยืมหรือเราใช้เองก็ตามฮะแล้วไปเจอสถานการณ์รวมธนาคารกันหรือว่าไม่มีเงินจ่ายบัตรเครดิตจริงๆอะค่ะ
เอ่อ การรวมธนาคารหรือไม่รวมธนาคารเนี่ย
ค่ะ
มันมีผลดีผลเสียต่างกันนิดนึงค่ะ
อืม
ถ้ากรณีที่ธนาคารกับธนาคารซื้อหนี้ไป
อือฮึ
นะคะ อันเนี้ยถ้าคลินิกแก้หนี้ก็สามารถช่วยได้
ค่ะ
นะคะ ในการที่จะเข้าสู่ อ่า แหล่งทุนหรือการแก้ปัญหาดอกเบี้ยต่ำนะคะ
อือฮึ
อ่า เดิมที่เราเคยจ่ายอยู่ประมาณ ห้า หรือ สิบ หรือ แปดเปอร์เซ็นต์ ของขั้นต่ำเนี่ย ก็จะจ่ายเอ่อ
ห้าเปอร์เซ็นต์
หนี้ใหม่ที่จะต้องอยู่ในคลินิกแก้หนี้เนี่ยนะคะ แสนหนึ่งจ่าย หนึ่งพันสองร้อย บาท
อืมค่ะฉะนั้นใน
นะคะ สามารถที่จะเลือกดอกเบี้ย สาม เอ่อ สามเปอร์เซ็นต์ ห้า ปี สี่เปอร์เซ็นต์ เจ็ด ปี แล้วก็
ห้าเปอร์เซ็นต์
ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบ ปีได้
มีทางเลือกให้เราได้
ค่ะ
นะคะอันนี้คือแนวทางการแก้ปัญหาของ
ครับ
คุณลุงหรือแม้แต่ใครที่เป็นหนี้บัตรเครดิตก็ตามฝากพี่อาจินด้วยละกัน
อืม
ได้ค่ะ
นะคะ
ครับ
อาจารย์ฉัตรประพลโอ้โหเจอปัญหาลูกหนี้อย่างนี้อยากเสนอแนะยังไงคะอืม
อืม ก็
ทิ้งท้ายสักนิดหนึ่ง
หนี้บัตรเครดิตเนี่ยดอกเบี้ยมันสูงกว่าหนี้กู้ยืม
อืม
ถ้าหวังว่าจะไปกู้ปล่อยดอกเบี้ยกู้ยืมอะนะครับ ยังไงมันก็ขาดทุนอยู่แล้ว
อืม
แต่ทีนี้แนะนำว่าที่มีหลักฐาน ห้าแสน บาทก็ดำเนินการทางกฎหมายฟ้องร้องไปนะครับ อ่า ครับ
ค่ะนะเผื่อจะมีโอกาสได้คืนมาบ้าง
ใช
จะได้เอาไปจ่ายหนี้บัตรเครดิตนะคุณลุงนะนะคะ
่ครับ อ่าครับ
ครับผมครับ
วันนี้ต้องขอบคุณคุณลุงมากๆเลยนะคะเราดีใจที่สามารถหาคำตอบให้คุณลุงได้แล้วก็ขอบคุณพี่อาจินจุงโลที่จะมาช่วยคุณลุงด้วยนะฮะขอบพระคุณ
ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณทั้งสองท่านครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะทุกปัญหามีทางออกนะฮะก็ติดต่อเข้ามาที่รายการของเรานะอาจารย์ฉัตรประพลนะ
ติดต่อมาที่รายการนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง ห้า เก้า ห้า ห้า หนึ่ง ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง ห้า เก้า ห้า ห้า สอง และ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง ห้า เก้า ห้า ห้า สาม ทั้งสามหมายเลขตลอดเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ
ช่วยกันนะคะทั้งทางสภาทนายความนะโดยอาจารย์ฉัตรประพลแย้มเพริศศรีนะฮะแขกรับเชิญแล้วก็ทีมงานทุกคนดิฉัน
ช่วยกัน
ONUMA เกษตรพืชผลลาไปก่อนสวัสดีค่ะต้องขอขอบคุณทุกทุกท่านนะคะที่ติดตามชมช่อง YouTube ONUMA Channel นะคะใครที่เคยเข้ามาชมแล้วยังไม่ได้กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆกันในช่อง ONUMA Channel ค่ะ